โอ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะก็มีนักแสดงรวมไปถึงพระเอกหลายคนนะคะก็ผันเปลี่ยนชีวิตไปเป็นเกษตรกรแล้วต้องบอกว่าได้ดิบได้ดีนะคะมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายกันเลยละค่ะ
้ ค่ะ อืม ค่ะ
คนแรกนะคะคุณน้ำระพีพัฒน์โอ้โหอย่างที่ทราบเราติดตามช่อง YouTube เขาอยู่เนาะ
โอ้โห จริงค่ะ
อยู่แค่นครนายกนะคะแต่ว่าโอ้โหบ้านของเขาอลังการงานสร้างมากแล้วตอนนี้เป็นเถ้าแก่ฟาร์มไก่ชนไปเรียบร้อยแล้วค่ะจริงๆแล้วเนี่ยน้ำเขาชอบแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะอยู่กับไร่กับฟาร์มมานะคะพอโตขึ้นเสร็จปุ๊บนะคะงานบันเทิงเริ่มอยู่ตัวละไม่รีรอเลยค่ะก็สานฝันกับสิ่งที่ตนเองรักนะคะนอกจากจะมีไก่ชนแล้วนะคะยังมีระพีพัฒน์ฟาร์มค่ะมีสวนมีไร่นะคะมีบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเรียกว่าวิถีชีวิตเนี่ยเป็นแบบตามหลักพอเพียงเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอันดับที่สองนะคะเป็นใครไปไม่น่านะคะพี่คริสค่ะ
อืม
ชาคริสแย้มนามนะคะประสบความสำเร็จกับการทำสวนทุเรียนอย่างมากค่ะสำหรับชาคริสที่มีสีภรรยานะคะคุณแอนนะคะภัคธิราค่ะคอยอยู่เคียงข้างไม่ห่างค่ะช่วยกันดูแลทั้งสวนทุเรียนคุณสามีตลอดเวลานะคะโดยสวนทุเรียนของชาคริสนั้นเป็นสวนทุเรียนออร์แกนิกค่ะโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะโดยมีความตั้งใจนะคะจะเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนนะคะแล้วก็ทำทุเรียนที่อร่อยมาให้นักชิมทั้งหลายได้ชิมลิ้มรสกันค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะกินทุเรียนที่ปลอดสารพิษของคุณชาคริสด้วยค่ะ
อืม โอ้โหค่ะไร่เขายิ่งใหญ่อลังการมากนะคะมาต่อกันเลยดีกว่าคนที่สามค่ะเพชรเพชรกิจนั่นเองนะคะแม้ยังจะไม่เปิดให้แวะมาท่องเที่ยวกันแต่ต้องบอกว่า
อืม
The Forimal นะคะฟาร์มเกษตรสวนผสมของหนุ่มเพชรที่ทำร่วมกับแฟนสาวมายธริกาแฟนเขาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นที่เช็คอินนะคะที่แบบว่าเขาบอกว่าในอนาคตใครผ่านใครผ่านไปผ่านมาตรงจังหวัดชัยนาทต้องปักหมุดแล้วไปเยือนแน่นอนนะคะเรียกได้ว่านะคะเป็นความรักความทุ่มเทของทั้งเพชรและก็น้องมายเลยที่ทำให้ไร่นี้เป็นอาชีพรองรับในอนาคตได้แน่นอนนะคะแล้วก็มีการเพาะปลูกพืชพันธุ์ไม้ต่างๆนานามีดอกไม้มีไม้ดอกไม้ผลด้วยนะคะเรียกว่าปังแน่นอนค่ะที่นี่นะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อันดับที่สี่นะคะคุณก้องห้วยไร่ค่ะโอ้ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่ไม่เข้าวงการค่ะสำหรับหนุ่มก้องห้วยไร่ที่ปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงปลามาตั้งแต่ไม่เข้าวงการบันเทิงที่จังหวัดบ้านเกิดค่ะสกลนครโดยมีพื้นที่นะคะทำเกษตรประมาณร้อยไร่โอ้โหเยอะนะ
อืมเยอะมาก
นับได้ว่าเขามีความสามารถนะคะทางด้านนี้ก่อนจะเข้าวงการบันเทิงเสียอีกนะคะเมื่อมีโอกาสได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงนะคะทั้งงานเพลงหรืองานแสดงหนุ่มก้องก็ไม่ลืมอาชีพเกษตรกรค่ะเรียกได้ว่าเป็นคนบันเทิงหัวใจเกษตรกรอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะเรียกว่าปังมากจริงๆนะคะแล้วก็คนที่ห้าปิดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ
ลุงลงจตุรงค์พล้บนบูรณ์นั่นเองนะคะเป็นหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบแปดปีนะคะที่ตอนนี้หันมาเอาดีกับการทำเป็นจตุรงค์ฟาร์มค่ะที่จังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งเป็นความฝันในวัยเด็กค่ะตอนนี้โอ้โหกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้วแม่
โอ ค่ะ อืม จริง
ร้านนี้ต้องจองนะคะว่าคนเยอะจริงๆค่ะนอกจากนี้นะคะนอกจากจะมีฟาร์มแล้วยังมีครัวลุงลงด้วยอาหารเลิศมากนะคะมีการเพาะเห็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่แล้วก็มาทำเป็นอาหารเลย
โอ้โห ค่ะ
บรรยากาศดีมากนะคะแล้วก็กลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีเลยล่ะค่ะ